รู้จักจ๋าดวงใจ อุ้มท้องแก่ร้องความเป็นธรรมให้พิธา รู้จักจ๋าดวงใจ โปรไฟล์ไม่ธรรมดาจากพริตตี้สาวสู่ CEO เครื่องสำอางชื่อดัง พาไปรู้จักบอสจ๋าหนึ่งใน CEO ใหญ่ของแบรนด์อีฟนอกจากจะสวยเก่งมีดีกรีนั่งเก้าอี้ผู้บริหาร เธอยังเป็นคนไทยหัวใจประชาธิปไตยสุดๆ เพราะจ๋าคือสาวชุดส้มที่อุ้มท้องนั่งรถเข็นไปร่วมม็อบหน้าสภา พร้อมกล่าวคำแช่งและเป็นกระบอกเสียงตั้งคำถามแทนคนไทยที่ไปเลือกตั้ง จนกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลข้ามคืน หลังผลลงมติในสภาออกมาว่าการโหวตพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองไม่สามารถทำได้จ๋าหรือบอสจ๋าหรือจ๋าแม็กซิม เธอมีชื่อจริงว่าดวงใจพิจิตรอัมพล ปัจจุบันอายุ 35 ปี ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารอีฟอย่างทุกวันนี้ เธอเริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนอีฟมาก่อนจ๋าถือว่าเป็นผู้หญิงใจสู้ เพราะเธอขายตั้งแต่ได้กำไรหลักร้อย จนเหยียบหลักแสนในที่สุดจ๋าได้รู้จักกับอีฟเจ้าของแบรนด์ผู้ริเริ่มผลิตภัณฑ์อีฟจากช่วงที่เธอทำงานเป็นพริตตี้ โดยช่วงชีวิตวัยเด็กของจ๋าไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นัก จากบ้านคนมีฐานะต้องกลายเป็นครอบครัวล้มละลายทำให้เธอต้องไปเช่าบ้านอยู่กับแม่หลังละ 3,000 บาทจ๋าเคยผ่านการทำงานมาหลากหลายอาชีพ นอกจากพริตตี้ยังมีงานสตาฟขายของข้าวแกงอาหารตามสั่ง ข้าวมันไก่รองเท้ามือสอง เสื้อผ้า เรียกว่าทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วเงินจริงๆ ปัจจุบันนอกจากจะกลายเป็น CEO ใหญ่ของแบรนด์สกินแคร์อีฟแล้ว เธอยังทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามอีกหลายอย่าง ทั้งอาหารเสริมและเครื่องสำอางอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้จ๋าก็คือ CEO ที่เลือกโฟกัส จีรกุลมาเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะโฟกัสออกมา call out ทางการเมือง เรียกว่าเธอได้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าเธอมีหัวใจประชาธิปไตยเต็มขั้นเลยทีเดียวจ๋าแต่งงานแล้วมีลูกชายหนึ่งคนชื่อสิงห์ลูกสาวอีกหนึ่งคนชื่อโอเปร่าโดยเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่3อยู่ แม้จะอุ้มท้องแต่เธอยังไม่ยอมให้ร่างกายเป็นอุปสรรค โดยเธอนั้นได้สวมชุดสีส้ม ติดโบสีส้ม และนั่งรถเข็น